สวัสดีครับแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ครับผมมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่บัวครับในงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบแปด ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาที่วัดครับเพราะว่าคุณแม่บัวก็มาดูแลวัดแล้วก็ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเนาะแม่เนาะครับหลังจากที่เสร็จจากภารกิจก็คือไป
จ้า
กรีดยางแล้วก็เมื่อเช้าโทรมาบอกว่ากำลังเก็บน้ำน้ำยางอยู่ใช่ไหมครับแม่
จ้าตอนยัง กำลังหยอดน้ำกรด <laughs> กำลังกลับ
อ๋อ ครับครับ โอเคครับอ่าวันนี้คุณแม่บัวบอกว่าได้แนวทางตัวเลขความฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ อ่าสำหรับแม่บัวเองครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านๆมาความฝันของคุณแม่ก็ เข้าบ่อยครั้งครับแล้วก็มีหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับ
งวดที่ผ่านมาแม่บัวไม่ว่าง
ใช่
เพราะว่าพี่สาวเสียชีวิตเหรอคะแม่
ครับ
จ้า
วันที่ผ่านมาพี่สาวของคุณแม่ก็คือเสียชีวิตเนาะผมโทรมาคุณแม่ก็เลยไม่ได้เล่าฝัน
จ้า พี่สาวคนโต
อายุเท่าไหร่แล้วคะแม่
ครับ
อายุเจ็ดสิบเก้า
เป็นอะไรถึงเสียคะป่วย
อ๋อ
ก็คนแก่เนาะไม่สบาย
เจ็ดเก้าเนาะ
ตอนแรกเขาก็ว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดี แล้วพอไปไปมามาเขาบอกว่า มันเป็นมะเร็ง
อ๋อเป็นมะเร็ง
อ๋อ
ลำไส้
พี่สาวแท้ๆใช่ไหมครับ
ก็เขาเป็นลูกพี่แหละก็พ่อเอามาเลี้ยงตั้งแต่อายุสองขวบ
อ๋อ
ก็
ก็ถือว่าเป็นพี่คนโต
จ้ะ
ครับครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่บัวด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ อ่าคุณแม่บัวบอกว่าฝันแล้วคุณแม่ฝันตั้งแต่วันไหนครับผ่านมากี่วันแล้วครับผม
ฝันเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เองเนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าเรื่องราวความฝันเลยเนาะครับ
จ้ะ
คุณแม่ฝันเห็นอีหยังแน่ครับผม
แม่บัวกับคืนบ้านแม่บัวก็ไปที่บ้านทุ่งหลวง
ครับ
ไปก็เลยไปนอนก็ฝันที่บ้านทุ่งหลวงแหละ
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานนอนอยู่ที่นู่นเลย
ฝัน จ้ะ
ไปเยี่ยมหลานใช่ไหมครับแม่อ๋อครับ
ไปเยี่ยมหลาน ตอนนี้ พอนอนก็มันฝันก็ใกล้จะสว่างแล้วประมาณตีสองตีสามนี่แหละ
ครับ
ในฝันว่าลูกชายนะเขาขับรถมาบ้าน
อืม
เขาขับรถมาที่บ้านเขาไม่จอดไว้ทีนี้พ่อเขาบอกว่ามึงจอดทำไมมึงเกะกะ
ครับ
แกก็ไปเข็น
ครับ
พ่อในบ้านนะแกก็ไปเข็นว่าเข็นยังไงรถปิกอัพ คันเบลอเบลาไปเข็นได้ไงแกเข็นยังไงไม่รู้แกเข็นไปรถคว่ำ
อ๋อ
คว่ำตลบลงสามครั้ง
ครับ
ทีนี้ รถคว่ำบอกเอ้า ทำไมมีแรงไปเข็นรถเป็นรถคว่ำว่างั้น จอดหน้าบ้านมันเกะกะให้จอดข้างๆแกว่าอย่างนี้ ทีนี้พอ แกเดินมาแกก็ไปปีนต้นไม้ว่าไปเก็บขี้เหล็กอะไรนี่แหละผักขี้เหล็ก
ครับ
ยังไงแกก็หล่นลงมา ลงลงมาก็กระแทกกับต้นไม้นี่ แกก็นิ่งไปเลยก็เรียกว่าก็เรียกแกก็ไม่ฟื้นเนาะก็ว่าเอ้าที เข็นรถมีแรงเข็นรถพอมาตกต้นไม้ก็ตาย ในฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่แม่บัวก็ไม่ร้องไห้แม่บัวก็ว่าเออ ตายก็คือเขาหมดบุญเขาในฝันเนาะ
ครับ
ก็
อืม
ก็พูดอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆเขาบอกเอ้าไม่เสียใจ เสียใจได้เขาก็ไม่ฟื้นหรอก คนเราเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติในฝันเนาะก็พูดอย่างนี้
ครับ
ว่าเออพูดเหมือนแม่ชีเนาะเหมือนพระเลย โอ้ยวางลงใจหมดแล้วเรื่องเกิดเรื่องเป็นเรื่องตายบางนี้เนาะในฝัน
ครับ
ทีนี้ แม่คนเจ้าของบ้านอ่ะแม่ดองเขาก็เรียก ว่าเอ้าตื่นบอกตื่นแล้วฝัน แกก็เรียกก็ตื่น
ครับ
ก็บอกนี่เรียกชงกาแฟให้โอ้ยชงกาแฟให้ทำไมต้องตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า
ก็เลย
แกไม่ปลุกก็ให้นอนนะไปนอนแกรู้ว่าทำงานกลางคืนไม่เคยได้นอน
ครับ อืม
แกก็ไม่ปลุก แต่ก็นอนก็กว่าจะนอนเนาะมันก็นอนดึก วันนั้นก็ตื่นมาก็เอ๊ะทำไมมันฝันแปลกๆวะ
ครับ
ก็คุยให้แม่แกฟังแหละ
อืมคุยให้แม่ดองฟัง
ฝัน จ้ะ
ครับ
ว่าฝันว่าลูกชายขับรถมาบ้านเขามาจากกรุงเทพมาจอดแล้วพ่อเขาทำไมต้องไปเข็นเข็นรถไม่มีแรงเข็นรถปิกอัพ
รถ รถคันนี้เขาเพิ่งออกมาใช่ไหมครับ
จ้ะรถเจ้าของเขาที่เขาออกมา
ที่ออกมา เมื่อเดือนที่แล้วเนาะหลายกี่เดือนแล้วนะ
ก็ ก็เขามาช่วง
เพื่อนป่า
วันแม่
ป่ากับแม่
เขามาขับเขาออกเขาก็ขับมาวันแม่พอดี
ใช่ ใช่ผมเห็นอยู่ที่ว่าเขาไปแวะหา
อ่า นั่นแหละ
แม่ดองเขา
จ้ะ
ครับอ๋อคันนั้นใช่ไหมครับแม่
เขาก็มา คันนั้น
อืมคือคุณแม่บัวฝันว่าลูกชายขับรถมาที่บ้าน
จ้ะ
ครับแล้วคราวนี้พ่อเนี่ยเขา ก็คือแฟนของแม่บัวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามันจะเกะกะเขาเลยไปเข็น
เกะกะหน้าบ้านจ้า
ครับแล้วคราวนี้รถเนี่ยเกิด
คว่ำ
อ่ะพลิกคว่ำสามตลบ
จ้า
ครับพลิกไปสามรอบนะแม่เนาะ
จ้า
ครับแล้วทะเบียนรถนี่ทะเบียนอะไรครับแม่จำได้ไหม
ทะเบียนรถเขาก็เก้าห้า
เก้า
แปดแปดสาม
เก้าห้าแปดสาม
จ้ะ
ครับ แล้วอายุของพ่อครับแม่
อายุของพ่อก็
ของแฟนแม่บัวเนาะ ว่าเขาตกต้นไม้เสียชีวิต
ก็หก จ้ะ หกหกห้า
อ๋อ
ปีใหม่นี่ก็ย่างหกหก
เขาเกิดพศอะไรครับแม่
เขาเกิด ศูนย์ ศูนย์สอง
เกิดพศสองพันห้าร้อยสอง ครับก็อายุ
ห้าทำไมหก ห้าก็หกหกนี่แหละ
หกหกแล้วเนาะ
จ้ะ
หกหก
ศูนย์สอง
ใช่
อ๋อศูนย์หกหกเนาะ
หกหกสิบห้าย่างหกสิบหกแม่บัวบอก
สองห้าศูนย์สอง
ใช่ ครับเพราะว่าตกต้นไม้มาเสียชีวิต เพราะในความฝันนะคุณแม่บัวบอกว่าพ่อเนี่ยเขาไปปีนต้นไม้
จ้ะ กินเก็บผักขี้เหล็กเขาบอกอยากกินแกงขี้เหล็กไปปีนแล้วก็ตกลงมา
ครับ ครับ ครับ
บอกเข็นรถมีแรงเข็นแต่พอเข็นรถเสร็จทำไมไปปีนต้นขี้เหล็กตกมาก็ตายอย่างเงี้ยทำไมตายง่ายจัง
ครับ อืมแม่แล้วถ้าแม่
แม่บอก
ยึดเอาตัวเลขนี่ก็คือยึดเอาตาม ตามที่ผมพูดนี่เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็คือเป็นทะเบียนรถ
จ้ะ
แล้วก็อายุของ
ของพ่อ
ของพ่อก็คือแฟนของแม่บัวเนาะ
จ้ะ
ครับตัวเลขก็คือตามนี้เลยครับท่านผู้ชม
แต่ละว่าหลานสาวเมื่อเช้าอยู่ๆเขาก็พูดเนาะเขาบอกว่า หก ห้าเจ็ดหกมันพูดมันพูดคำเดียวมันก็เดินหนี
อ๋อเอาเอาด้วยเนาะ
อ๋อ ครับ
เลขที่น้องอาริสาบอก
อาลิสา
เขาเคยบอกถูกเนาะ
นี่
ใช่
วันนั้นก็สี่ห้าเขาก็ถูกสอง
อืม
อืม
ห้าวันนั้นก็ถูก
ครับ
อืม
แต่เขาพูดครั้งเดียวเขาจะไม่พูดอีก
เขาบอกเลขถูกมาสองงวดแล้ว
สองงวดแล้วตั้งแต่ไม่ได้มาเอาคลิปนี่
ครับ รอบนี้เขาบอกเลขห้าเจ็ดหกใช่ไหมครับ
ห้าเจ็ดหก
โอเคครับอันนี้ก็ฝากเป็นแนวทาง
จ้ะ
นอกเหนือจากความฝันอีกหางหนึ่งครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขของแม่บัวครับแม่บัวให้แนวทางตัวเลขมาก็คือ เก้าห้าแปดสาม ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะครับเป็นทะเบียนรถของลูกชายครับที่ขับมาแล้วก็พ่อเขาไปเข็นแล้วก็พลิกคว่ำสาม
จ้ะ
สามรอบเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับอันนี้ก็เป็นปริศนานะครับท่านผู้ชมครับแต่คุณแม่ยึดเอาทะเบียนรถเลยครับแล้วก็หลังจากนั้นพ่อเขาก็ไปปีนต้นไม้ตกลงมาเสียชีวิตครับอายุพ่อก็หกสิบห้าย่างหกสิบหกปีครับ อ่าเกิดพศสองพันห้าร้อยสองครับท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วก็มีเลข หลาน บอกเลขถูกมาสองงวดติดแล้วครับท่านผู้ชมอ่ารอบนี้คุณแม่บัวบอกว่าหลานบอกมาแล้วครับ
จ้ะ
เป็นเลขห้าเจ็ดหกครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ โอเคครับเรื่องราวความฝันแล้วก็แนวทางตัวเลขของแม่บัวครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่าให้ฟังก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่บัวอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมครับ
แม่บัวขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะขอให้มีโชคในปีใหม่นี้ให้ได้รับโชคใหญ่ทุกคนเลยค่ะ
ครับสาธุครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายของแม่เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมโทรหาอีกนะครับแม่
จ้า
เพราะว่าคุณแม่บัวครับท่านผู้ชมครับถ้าจะเดินทางมาหาคุณแม่ก็ต้องโทรมาก่อนเนาะ
จ้า
เพราะว่า มันไกลด้วยเนาะแม่
จ้า
ครับครับ
แต่โค้งสุดท้ายจะมาอยู่
โอเค ใช่คำแก้วบอกว่าโค้งสุดท้ายจะมาแน่นอนครับ
แต่วัน จ้าวันนั้นก็โทรมาสองครั้งก็ติดงาน
ครับเวลา
มันปลีกตัวไม่ได้เลยเพราะลูกลูกสาวเขาก็ไม่รู้จักพี่น้องทางญาติทางคุณหารเลยสักคน
ครับ ครับ
วันวันที่เขาเผา
แม่บัวต้องรับแขก
วันที่เผาก็ผ่านมาอยู่เห็น
จ้า
ใช่
แต่เขาเผาอยู่ตรงนี้
แต่คุณแม่บัวไม่ว่างเนี่ยผมก็เลยไม่
ไม่ว่าง
จ้า
โทรหา ครับ สำหรับแม่บัวเองนะครับท่านผู้ชมผมสังเกตดูเวลาทำคลิปของแม่บัวนะครับบางครั้งทำครั้งเดียวก็เข้าเลยบางครั้ง อ่า ต้องทำสองรอบถึงจะเข้า
จ้า
คลิปใดคลิปหนึ่งเนาะแม่เนาะแต่ส่วนมากแล้วคุณแม่บัวจะฝันแม่นนะครับถ้าทำสอง
จ้า
สองคลิปนะครับตั้งแต่ต่องวดกับโค้งสุดท้ายเนี่ย บางครั้งเข้าทั้งสองคลิปเลยก็มีเนาะแม่
จ้ะ
ครับในงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมมาติดตามให้ครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับ
จ้ะ
ขอบคุณแม่บัวมากๆครับผมขอบคุณครับ